สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเด่นนักคำนวณ by แอดหนึ่งนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับแอดมินมาแบ่งปันแล้วก็แนะนำสูตรนะในส่วนของ สอง ตัวบนนะครับ ก็จะเน้นในส่วนของ สอง ตัวบนและกันเลขล่างนะครับสองตัวล่าง สูตรนี้นะครับไม่ใช่ของแอดมินนะครับเป็นสูตรของนะครับแอดกริดนะครับแอดกิจกาลสินธุ์นะครับนำผ่านจากนะครับคุณบอลนะคุณบอลก็เป็นสมาชิกในกลุ่มไลน์นะครับก็ขอบพระคุณนะครับคุณบอลนะครับ หรือเขาจะเรียกว่าเสียบอลนะเสียบอล ทีนี้นะครับก็มาดูและก็ข้อมูลนะครับแอดมินตัดมาที่นะตัดมาที่งวดประจำวันที่สิบหกมีนานะครับจริงๆแล้วสูตรนี้ก็มีการเดินระยะที่ดีนะ ก็มีผิดบ้างนะเป็นบางงวดแต่น้อยมากนะครับแต่ในงวดที่แอดมินตัดมาเนี่ยก็จะเป็นงวดที่ออกประจำวันที่สิบหกมีนาเลยเพื่อประหยัดเวลานะครับ ก็จะได้เลขสามเลขหกเลขเจ็ดแล้วก็เลขเก้านะ ก็เมื่อจับคู่แล้วแอดมินจะจับเลขน้อยไปหาเลขมากนะครับก็จะเป็นสามหก สามเจ็ด สามเก้า หกเจ็ด นะหกเก้าแล้วก็เจ็ดเก้าเพียงแค่หกชุดเท่านั้น ตามตัวเลขนี้เลยนะแล้วก็กองสลาก ก็คือแปดหกเจ็ดนะเลขหกเจ็ดเลขนี้นะครับก็เข้ามาตำแหน่งของสิบหน่วยบนตรงนะตามนี้เลยนะครับก็ถือว่าผ่านนะถือว่าผ่านนะครับ ทีนี้นะครับพอหลังจากนั้นนะครับก็เป็นงวดประจำวันที่ นะ หนึ่งเมษายนนะครับหนึ่งเมษายนก็คำนวณได้หนึ่ง ห้า แปด เก้าเพียงแค่สี่ตัวเลขเท่านั้นนะครับเมื่อประกบคู่กันแล้วก็จะเป็นหนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า ห้า แปด ห้า เก้านะแล้วก็แปด เก้าตามนี้เลยนะครับหนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า ห้า แปด ห้า เก้าแล้วก็แปด เก้านะครับกองสลากนะครับก็ประกาศเลขก็คือหก หนึ่ง แปดนะครับหก หนึ่ง แปด เพราะฉะนั้นนะครับก็จะมีหนึ่งแปดของเรานั้นตัวนี้นะ เข้ามาตำแหน่งของสิบหน่วยอีกก็ถือว่าผ่านนะครับ พอหลังจากนั้นนะเราก็คำนวณต่อนะครับก็จะเป็นงวดของประจำวันที่สิบหกเมษายนที่ผ่านมานะครับเราคำนวณได้เลขเดิมนะก็คือเลขหนึ่งเลขห้าเลขแปดแล้วก็เลขเก้าเมื่อประกบคู่กันแล้วก็จะประกอบไปด้วยหนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า ห้า แปด ห้า เก้าแล้วก็แปด เก้าเพียงแค่หกชุดเท่านั้นนะกองสลากก็ประกาศเลขก็คือ เก้าหนึ่งเก้า และ ห้าแปด นะของเราที่ประกบคู่กันแล้วในการคำนวณนั้นก็จะมี หนึ่งเก้า อยู่นะครับแล้วก็จะมี ห้าแปด อยู่นะครับตามนี้อันนี้ก็จะถูกทั้งสองตัวบนและก็สองตัวล่างเลยก็เป็นสูตรที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ขอบพระคุณนะครับเสี่ยบอลนะเสี่ยบอลแล้วก็แอดกริด กาฬสินธุ์นะครับที่แนะนำสูตรเข้ามานะครับต้องขอขอบพระคุณไว้ณที่นี้นะครับ ที่นี้นะครับในงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมนะครับแอดมินขออนุญาตเลื่อนนะ สองพฤษภาคมนะครับ เราจะได้เลขของ คู่ชุดสิบหน่วยบนนะฮะ คู่ชุดสิบหน่วยบนกันล่างนะกันล่างจะได้คู่ชุดคือเลขอะไรบ้างนะครับทีนี้แอดมินเขียนตรงนี้นะ สอง พฤษภาคมนะครับพฤษภาคมหกห้านะครับเป็นงวดแห่งอนาคตทีนี้นะครับเรื่องสูตรเดี๋ยวเราก็กลับไปดูในการคำนวณของสูตรกันนะครับว่าที่มาของตัวเลขนะ กลุ่มเนี้ย ทั้งหมดสี่ตำแหน่งสี่ตัวเลขนี้ได้มาอย่างไรนะครับไปรับชมครับ แอดมินขออนุญาตขยายนะแล้วก็แอดมินก็ จะเขียนสูตรตรงนี้เลยแล้วก็ประกบคู่นะแอดมินย้อนไปแค่สามงวดนะครับเพื่อประหยัดเวลานะทีนี้เรามาดูในงวดที่ออกแปดหกเจ็ดคืองวดนี้นะครับงวดนี้ ออกแปดหกเจ็ดงวดประจำวันที่สิบหกมีนาที่จะถึง อันนี้แอดมินให้ดูเรียงเบอร์นิดนึงนะครับแปดหกเจ็ดเพราะนั้นเราจะใช้นะในงวดประจำวันที่หนึ่งมีนามาเป็นการคำนวณนะครับก็คือเก้าศูนย์ห้าและศูนย์เจ็ดนะครับทีนี้แอดมินก็มาใส่ตรงนี้นะ เก้า ศูนย์ ห้า สองตัวล่างนะครับออกที่ศูนย์เจ็ดแบบนี้นะครับ เป็นการคำนวณของ งวดประจำวันที่หนึ่งมีนาเพื่อจะหางวดประจำวันที่สิบหกมีนานะครับทีนี้สูตรนะครับสูตรเราก็มาดูกันนะสูตรนะครับ ตัวนี้ ดูดีๆนะครับ หลักสิบ ที่หนึ่งนะครับก็คือเลขศูนย์ ท่านสมาชิกก็นำเลขศูนย์มาวางนะครับแล้วก็คูณสองคงที่แบบนี้นะครับศูนย์คูณสองก็ได้เลขศูนย์นะ และก็บวกสามคงที่แบบนี้นะครับเราก็จะได้ศูนย์บวกสามนะครับก็จะเป็นเลขสามเป็นตำแหน่งแรกนะครับตำแหน่งต่อไปนะครับให้ท่านสมาชิกบวกสามคงที่ก็เป็นหกนะ ตำแหน่งต่อไปบวกหนึ่งคงที่นะครับก็เป็นเลขเจ็ดแล้วก็บวกสองคงที่นะครับก็เป็นเลขเก้าแบบนี้เพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะได้เลขเด่นนะเลขเด่นเพียงแค่สี่ตัวเลขเท่านั้นก็คือเลขสามเลขหกเลขเจ็ดและก็เลขเก้านะ เมื่อได้เลขสี่ตัวเลขแล้วก็นำมาใส่ตรงจุดที่เป็นตารางนะครับก็คือเรียงจากเลขน้อยไปหาเลขมากก็คือสาม หก เจ็ด เก้านั่นเองนะครับเมื่อประกบคู่กันแล้วก็จะเป็นหกชุด อย่างนี้นะครับเคลียร์นะแล้วก็กองสลากก็ประกาศตามนี้นะครับทีนี้นะครับก็เป็นหกนะตัวนี้นะครับ เป็นเลขหก แล้วก็เป็นเลขเจ็ดที่เข้ามาในตำแหน่งของสิบหน่วยบนนะครับก็ถือว่าผ่านนะทีนี้นะครับ งวดถัดมานะครับงวดถัดมาเราก็จะใช้ในส่วนของแปด หก เจ็ดนะให้มีใส่ตรงนี้นะครับ แปด หก เจ็ด สองตัวล่างออกที่ศูนย์ สามแบบนี้นะครับ เราก็เหมือนเดิม สิบรางวัลที่หนึ่งนะครับก็นำมาเหมือนเดิมก็คือหก คูณสองคงที่นะครับหก สอง สิบสองสุดไวนะครับและก็ให้ท่านสมาชิกนั้นบวกสามคงที่เท่ากับสองบวกสามเป็นเลขห้านะครับตำแหน่งนี้บวกสามคงที่ก็เป็นเลขแปด ตำแหน่งนี้บวกหนึ่งคงที่ก็เป็นเลขเก้าแล้วก็ตำแหน่งนี้บวกสองคงที่ก็เป็นสิบเอ็ดเอาตัวเหลือเป็นเลขหนึ่งเราจะได้เลขเด่นในงวดนั้นก็คือห้า แปด เก้า หนึ่ง นำสี่ตัวเลขนี้ก็มาใส่ในแผงนะครับในช่องตารางก็คือเรียงจากเลขน้อยไปหาเลขมากก็คือจะได้อยู่ที่หนึ่ง ห้า แปด เก้านะครับเมื่อประกบคู่กันแล้วก็จะเป็นหกชุดนะครับแล้วก็ออกที่ หนึ่ง แปดนะหก หนึ่ง แปดเพราะฉะนั้นตัวนี้นะ เลขแปด นะครับกับเลขหนึ่งก็เข้ามาตำแหน่งของสิบหน่วย ข้างบนนะครับก็ถือว่าผ่านทีนี้งวดใหม่ที่ผ่านมานะครับนำมาเป็นของการคำนวณนั่นก็คือ เลขหก หนึ่ง แปดนั่นเองนะ ก็หก หนึ่ง แปดนะครับสองตัวล่างนะครับออกที่หนึ่ง ศูนย์นะครับ เราก็ใช้เหมือนเดิมก็คือหลักสิบรางวัลที่หนึ่งนะครับนำมาคูณสองคงที่นะครับ หนึ่งคูณสองก็ได้เลขสองนะครับบวกสามคงที่นะก็จะได้สองบวกสามเป็นห้านะครับเพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้บวกสามคงที่ก็เป็นแปด แล้วก็บวกหนึ่งคงที่ก็เป็นเลขเก้านะครับบวกสองคงที่ก็เป็นสิบเอ็ดเอาตัวเดียวเป็นเลขหนึ่งเราก็จะได้นะตัวเลขที่เด่นนะก็คือห้า แปด เก้า หนึ่งก็นำมาใส่ในแผงก็คือหนึ่ง ห้า แปด เก้าเมื่อประกบคู่กันแล้วก็จะเป็นตามตารางเลยนะครับแล้วก็ผลของกองสลากก็ประกาศ เหนึ่งเก้า น่าเสียดายจริงๆสูตรนี้นะครับแนะนำมาแต่ว่าแอดมินก็ไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่นะก็เพิ่งเห็นนะครับพอเห็นปุ๊บก็ นะก็ได้แบ่งปันกันมาแล้วก็ แอดมินนะครับก็แบ่งปันต่อนะเพราะฉะนั้นนะครับหนึ่งเก้าและห้าแปดก็เข้ามาตำแหน่งของสิบหน่วยบนแล้วก็สองตัวล่างเลยนะครับเสียดายจริงๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นสูตรที่ดีนะครับสูตรที่ดี ถ้าท่านสมาชิกสนใจนะ เดี๋ยวเราก็มาตามกันต่อนะครับเข้าทั้งหมดสี่ตัวเลยนะ ถูกทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูแล้วก็ตามต่อกันของสองตัวบนนะครับงวดประจำวันที่สองพฤษภานะหกห้า เลขของสูตรนี้จะเดินต่อหรือเปล่านะแต่เราก็มาคำนวณกันที่นี้แอดมินขออนุญาตเลื่อนนะ ครับทีนี้เราก็กลับมาในส่วนของการคำนวณในงวดแห่งอนาคตนะครับก็คือเราจะใช้ในส่วนของ สูตรเดิมก็คือสามตัวท้ายวันที่หนึ่งออกที่เก้าหนึ่งเก้าแบบนี้นะครับสองตัวล่างออกที่ห้าแปดนะครับท่านสมาชิกก็ ใส่แบบนี้ไว้นะแล้วนะ ใช้ตัวเดิมเลขหนึ่งนะเลขหนึ่งมาก็คือหนึ่งคูณสองคงที่นะครับหนึ่งคูณสองได้สองนะครับบวกสามคงที่นะ ก็จะได้สองบวกสามเท่ากับเลขห้าตำแหน่งแรกนะครับบวกสามคงที่ก็เป็นแปดนะแล้วก็บวกหนึ่งคงที่นะครับก็เป็นเลขเก้าแล้วก็บวกสองคงที่ก็เป็นเลขสิบเอ็ดเอาตัวลงคือเลขหนึ่งเราได้เลขเดิมนะครับก็คือห้าแปดเก้าหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราก็นำห้าแปดเก้าหนึ่งนั้นมาใส่ในตารางนะครับตามนี้ตัวเลขน้อยเรียงไปหามากนะครับก็คือตำแหน่งแรกในช่องแรกมาใส่เลขหนึ่งนะครับก็คือเลขหนึ่ง ตำแหน่งที่สองนะครับก็คือเลขห้านะครับตำแหน่งที่สามก็คือเลขแปด และตำแหน่งสุดท้ายก็คือเลขเก้านะก็ให้เรียงจากเลขน้อยไปหาเลขมากเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อประกบคู่กันแล้วจะได้เลขเดิมนะก็คือหนึ่งห้านะครับ หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะครับ ห้าแปด ห้าเก้านะครับแล้วก็ แปดเก้านะครับเพียงแค่ หกชุดเท่านั้นนะงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับ ก็ถือว่าเป็นเลขเด่นที่น่าสนใจนะเป็นสูตรที่น่าสนใจนะครับหนึ่งห้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้า ห้าแปด ห้าเก้า แล้วก็แปดเก้านะแอดมินชอบส่วนตัวนะอันนี้ก็คือเลข ตัวนี้นะ หนึ่งห้านะครับ และห้าเก้า นะครับ หนึ่งห้า นะห้าเก้าและหนึ่งแปดนะให้ นะให้ดูในส่วนของสองตัวบนเป็นหลักนะครับและ กันล่างด้วยนะ แอดมินชอบนะตัวนี้สงสัยมากๆเลย นะหนึ่งแปด จะมาบนหรือมาล่างนะแอดมินขออนุญาตนะครับ หนึ่งแปดแปดหนึ่งนะ ถ้าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะมาสองตัวล่างนะครับแต่หนึ่งห้านี้นะครับ หนึ่งห้าห้าหนึ่งนะครับแอดมินคาดว่าน่าจะมาสองตัวบนนะเป็นการเดานะครับเมื่อประจำวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับสูตรทุกสูตรมีเข้าไม่หลุดเพราะฉะนั้นนะครับท่านสมาชิกดูแล้วก็เป็นแนวทางนะครับในสูตรสูตรนี้เดินระยะเวลาค่อนข้างที่จะนานพอสมควรนะครับแล้วก็มีคนถูกจากสูตรนี้ ก็รับทรัพย์กันไปนะครับแล้วก็ยินดีกับท่านที่ยึดถือแล้วก็ตามสูตรนี้มานะครับและก็หวังว่านะครับสูตรนี้จะเดินต่อนะแอดมินก็มองไปที่หนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่งนะครับ ส่วนห้าเก้านะครับก็ถือว่านะ สงสัยเพียงแค่สงสัยเท่านั้นนะครับก็ตามนี้นะสามตัวเลขนะครับหนึ่งห้าหนึ่งแปดแล้วก็ห้าเก้านะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นข้อมูลสำหรับนะสองตัวบนนะกันล่างหกชุดในสูตรนี้มาแบ่งปันให้กับท่านสมาชิกนะครับ ถูกผิดขออภัยนะแล้วก็หวังนะว่าสูตรนี้จะเดินต่อนะครับสำหรับในคลิปนี้ต้องลากับท่านสมาชิกไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในสูตรวิธีลัดต่างๆต่อไปนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ